มะนาวอยู่กับสามีที่บ้านสองคนค่ะ สามีของมะนาวมีชื่อว่า พี่นนท์ค่ะ เรามักจะอยู่ด้วยกัน และมักจะใช้ชีวิตร่วมกันภายในบ้าน เมื่อมีเวลา วันหยุดให้กัน ฝนมาแล้วนะ มะนาว เสียงของพี่นนท์ดังขึ้นจากประตูครัว สามีของมะนาวเองค่ะ มะนาวมองไปที่สามี สามีของมะนาวได้ถือร่มมาให้พลางเดินเข้ามากางร่มให้กับมะนาวค่ะ มะนาวยิ้มบางๆ แล้วหันไปมองหน้าคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเกือบ5 ปี แม้จะไม่ได้พูดคุยคำหวานๆกันบ่อยมาก แต่ความห่วงใยในเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ สามีกลับทำให้มะนาวนั้นใจอ่อนทุกครั้งเลยค่ะ พอฝนหยุดตกแล้วอ่ะ รีบวิ่งมาเลยนะ พี่อ่ะกลัวเมียพี่เปียก เขาบอกแกล้งพูดติดตลก ก็ใครใช้ให้มายืนตากฝนตรงนี้ล่ะคะ มะนาวค้อนใส่เบาๆ แล้วเดินเข้าบ้านพร้อมกับเขา ใต้ร่มเดียวกันค่ะ ค่ำคืนนี้อากาศเย็นลงกว่าทุกวัน ฝนยังคงตกไม่หยุด มะนาวชงโกโก้ร้อน ให้กับสามีหนึ่งถ้วย ก่อนจะนั่งลงข้างๆบนโซฟา ผ้าฝ้ายที่เริ่มมีกลิ่นอับชื้น จากไอฝน จำได้ไหมคะพี่ เมื่อ2 ปีก่อนน่ะ ฝนก็ตกมาแบบนี้แหละ มะนาวพูดเบาๆ พลางจ้องมองหยดน้ำที่ไหลลงกระจก จำได้สิ คืนที่ไฟดับ แล้วเราต้องมาจุดเทียนกินบะหมี่กันน่ะ ใช่ไหม มะนาว ทั้งสองคนหัวเราะออกมาเบาๆ ความทรงจำค่อยๆไหลย้อนกลับมา เหมือนเสียงฝนช่วยเปิดกล่องความรู้สึกที่เก็บไว้ในใจมานานแล้ว ให้ทั้งสองนั้นได้หันมาสบตากันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนนท์หันมามอง สบตากับมะนาว นิ้วมืออุ่นๆเอื้อมมาจับมือมะนาวไว้แน่น แม้นฝนจะตกอีกสักกี่ครั้ง พี่ก็จะอยู่เคียงข้างมะนาวเสมอนะ ทำให้มะนาวยิ้มน้ำตาคลอหน่อยๆ อย่างไม่รู้ตัวค่ะ คืนนั้นพวกเขานั่งมองฝนด้วยกัน มือที่จับแก้วโกโก้ก็หมดไปตั้งนานแล้ว แต่หัวใจทั้งคู่ยังอุ่นอยู่ เพราะความรักที่ค่อยๆเติบโตในทุกๆวัน หลังจากฝนตกเทกระหน่ำลงมาหนักขึ้น เสียงฟ้าร้องดังลั่นตามมาทุกระยะระยะ ไฟในบ้านก็ดับลงแบบดื้อๆ ตายแล้ว พี่คะ ไฟดับ มะนาวบ่นพึมพำก่อนจะหยิบเทียนกับไฟแช็ก ออกมาจากลิ้นชัก นนท์ได้เดินเข้ามาช่วยจุดเทียน วางไว้มุมโต๊ะไม้ใกล้โซฟา แสงไฟสีส้มอ่อนๆ ทำให้ห้องทั้งห้องดูอบอุ่นราวกับอยู่ในโลกของ พวกเขาทั้งสองคนค่ะ ขึ้นไปนอนกันเถอะนะ เดี๋ยวไม่สบาย นนท์พูดกับเมียเบาๆ แล้วเอื้อมมือมากุมมือของมะนาวไว้ มะนาวพยักหน้าแล้วปล่อยให้ สามีพาเดินขึ้นบันได ท่ามกลางเสียงฝนกระทบหลังคา และแสงฟ้าแลบเป็นระยะระยะ พอถึงห้องนอน นนท์ได้หยิบผ้าห่มผืนใหญ่มาคลุมตัวมะนาวไว้ ตัวเย็นหมดแล้วนะ มานี่มามะนาว นนท์ดึงตัวมะนาวเข้ามากอดแน่นจากทางด้านหลัง กลิ่นกายคุ้นเคยของมะนาวทำให้นนท์นั้น ใจเต้นอย่างไม่รู้ตัว พี่นนท์จำได้ไหมคะ คืนแรกที่เรานอนกอดกันแบบนี้น่ะ มะนาวถามเสียงแผ่ว จำได้ดีสิ มะนาวหนาวจนมือเย็นเฉียบหมดแล้วนะ พี่ต้องกอดทั้งคืนแน่ๆ ถ้าเป็นแบบนี้น่ะ นนท์พูดแบบขำๆ แต่ก็กระชับอ้อมกอดตัวเองแน่นขึ้นอีกนิด มะนาวค่อยๆหันหน้ากลับมาหานนท์แสงเทียนสลัวสลัวสะท้อน แววตาทำให้ดูอบอุ่น เขาทั้งสองคน ได้อยู่ใกล้ชิดกัน มือของนนท์ได้ลูบแก้มของมะนาวเบาๆ อย่างทนุถนอม ขอบคุณนะมะนาวที่ยังอยู่กับพี่น่ะ แม้มะนาวจะเห็นชีวิตพี่เป็นแบบไหน มะนาวก็ยังอยู่กับพี่ได้เสมอ ชีวิตของพี่ก็เหมือนชีวิตของมะนาวแหละค่ะ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบอะไรหรอก ขอแค่มี พี่อยู่กับมะนาวก็พอแล้ว และแล้วนนท์ก็ได้โน้มตัวลงมาจูบหน้าผาก ของมะนาว แบบแผ่วเบา และหัวใจของเขาทั้งสอง ก็เต้นแรงมาก จนเขากระซิบว่า คืนนี้ พี่อยากอยู่ใกล้เธอมากที่สุดเลยนะมะนาว มะนาวไม่ตอบอะไรนอกจากยิ้มและวางมือ ทาบอก ปล่อยให้ความรักที่ไม่ได้พูด ค่อยๆละลายทุกความรู้สึก ทุกความเหนื่อยล้า ในค่ำคืนแสนอบอุ่น เสียงฝนยังคงตกต่อเนื่องไปอย่างสม่ำเสมอ แต่ใต้ผ้าห่มผืนนั้น ไม่มีใครรู้ว่าความรักของทั้งสอง ซ่อนอยู่ในจังหวะลมหายใจเดียวกันค่ะ